สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ศุกร์ สิบสาม นะฮะทุกคนวันนี้ ก็มา เจอบรรยากาศเขียวๆนะฮะ ที่ผมมานำเสนอทุกเช้านะครับมาชวนให้ดูบรรยากาศสีเขียว สบายตาสบายตาด้วยกันนะครับ อืมนี่เป็นลาหรือเปล่า นะฮะ ก็มาดู อะไรสีเขียวๆด้วยกันนะครับทุกคน คือ ตอนนี้นะฮะ เลม่อน กิ่งตอนเลม่อนของเราอ่ะมีเยอะมากเลยนะครับ ใครอยากจะเป็นเจ้าของนะครับใครอยากจะเป็นเจ้าของก็ ติดต่อมาได้นะครับเอาไปปลูก แบบประดับไว้ที่บ้านนะครับเป็นพุ่มเป็นไม้ประดับนะและที่สำคัญเราสามารถที่จะแบบ เอ่อเอาเขาไปกินได้นะครับเอาเขาไปกินได้ไปปรุงอาหารได้นะครับ ทำส้มตำใส่ต้มเป็ดต้มไก่ นะครับ ใส่ยำอะไรแบบนี้นะครับได้หมดเลยนะครับลูกนี้ไม่ค่อยสวยนะฮะ ได้หมดเลยนะครับมีเยอะนะครับถ้าใครอยากจะได้เนี่ย ก็คือเราจะเป็นกิ่งตอนแบบนี้ให้เลยนะครับ เป็นกิ่งตอนแบบนี้ให้เลยเราก็จะตัดให้นะฮะไม่ได้เอาลงกระถางให้นะฮะจะส่งให้เป็นกิ่งตอนได้เลยนะครับ เขาสามารถที่จะอยู่ได้นะครับ อืมถ้าสั่งใส่ลงไปกระถางแล้วมันจะ มีหนักดงหนักดินอะไรด้วยทุกคน นะครับมันจะหนักดินหนักอะไรด้วยนะครับ นี่เหลืองสวยเลยนะครับเนี่ยใหญ่ด้วยนะ เนี่ยเปลือกเขาหนาก็จริงนะครับแต่สามารถเอาเปลือกเขากินได้ด้วยนะเอาไปทำหมัก น้ำหมักน้ำผึ้งนะครับชุ่มคอดีนะฮะ แล้วก็ไปทำเครื่องดื่มน้ำผึ้งเลม่อนน้ำผึ้งโซดานะครับ นี่ และตรงนี้ก็คือกิ่งโน้มนะครับก็คือแตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับ โน้มลงมาจากทางโน้นนะครับ คือต้นแม่เขาจะอยู่ทางนั้นนะฮะ ต้นแม่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้เนี่ย อพอต้นแม่เขาแก่แล้วหรือว่ามีมันออกลูกออกอะไรเยอะแล้วนะฮะก็ต้องแบบ เสริมให้เขาลงมาดินตรงนี้ด้วยนะครับ เสริมให้เขาลงมาดินตรงนี้ด้วยเขาก็จะ ได้สารอาหารได้หลายทางนะครับ โน้มลงดินหลายจุดนะครับด้านโน้นก็มีด้านตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงโน้นก็มีนะฮะ หลายจุดนะครับ กิ่งตอนก็เยอะนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวพา เข้าไปดูนะครับ นี่กิ่งตอนนะฮะ ออกรากหรือเปล่า ยังไม่ใช่ราก เป็นไอน้ำนะฮะ อืม ด้านโน้นก็มีฝนตกนะครับ เขาก็เลยสงสัยระอุอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยนะฮะ กิ่งตอนนะครับ อืม เยอะนะครับ นั่นเต็มไปด้วยกิ่งตอนนะครับทุกคน อืม ถ้าใครอยากจะได้ไปปลูกนะครับ ทำเป็นซุ้มไว้ที่บ้านนะครับ ทำเป็นซุ้มไว้ที่บ้านหรือว่าเอาไปปลูกแบบเพื่อธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทักมานะครับ ที่ผมให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ตรงในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดของคลิปนะฮะ ก็ลองติดต่อมานะครับ อืม ตัวนี้ก็เลม่อนญี่ปุ่นนะครับ ลูกใหญ่นะฮะ เลม่อนญี่ปุ่น มุมเนี้ยจะดก เนี่ย ครับ คือแบบดูแบบกิ่งเนี้ยมันหนา มันหนักอะ ต้องหาไม้มาค้ำขึ้นอะ แล้วแบบมันโดนฝน แล้วแบบมันก็แบบน้ำหนักก็ลงมา น้ำหนักมันก็เลยถ่วงลงมา นะครับ อืม ก็โน้มกิ่ง โน้มกิ่งลงนะครับ ให้สารอาหารเขาได้รับสารอาหารหลายๆทางนะครับ เพราะว่าต้นแม่เขาแก่แล้วนะครับ ต้องช่วยเขา เขาเป็นผู้สูงอายุ ใช่ไหม เป็นผู้สูงอายุให้ลูกดก ก็เลยจะต้องโน้มกิ่งลงมา ออกลูกเยอะๆนะ สู้ๆนะ นะ พูดกับต้นเลม่อนทุกคน นี่สำหรับลูกนี้ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ มาอัปเดตให้เห็นนะฮะ เขาก็เหลืองขึ้นนะครับ เขาแล้วจะเขาจะเป็นลูกครึ่งปะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาแบบนี้นะฮะ เขาก็คือเป็นเลม่อนด่างออสเตรเลียนะครับ เลม่อนหลังด่างออสเตรเลีย ปกติลูกเขาก็จะเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณนั้นนะฮะ แต่ลูกนี้เนี่ยประมาณนั้นนะฮะ แต่ลูกนี้ออกมาแบบเรียบข้างหนึ่งขรุขระข้างหนึ่งนะครับทุกคน นี่คือธรรมชาติสรรสร้างนะครับ มาอัปเดตเขาให้เห็นนะครับ เนี่ยมาอัปเดตเขาให้เห็นว่าเขายังอยู่ดีสบายนะครับ แล้วก็มีผู้ตรวจงานมา ผู้ตรวจงานมาตรงเนี้ย ผู้ตรวจงานประจำสวนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไป โอ้โห วันนี้พยับหมอกบานเยอะมากทุกคน เนี่ยพยับหมอก โอ้โห โดนฝนโรยไปก็มีนะครับ เนี่ยพยับหมอก อ่า พยับหมอกเนี่ยคู่ต้อยติ่งเลยนะฮะ นี่เป็นเลม่อนพันธุ์อสสัมนะครับ ถ้าลูกแบบนี้นะฮะ พันธุ์อสสัม นี่ พยับหมอกนะครับ แล้วก็นี่ต้อยติ่ง สีเขาจะสวยนะฮะ น้ำเงินอมชมพู เอ้ยไม่ใช่ อมม่วงนะฮะ ธรรมชาติเขาก็สรรสร้างให้แบบสีสวยนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างหน้า ในส่วนข้างหน้าเห็นพี่สาวบอกว่าต้นลีกวนยูที่ตอนไว้นะครับ เห็นบอกว่าออกรากแล้ว เออจริงด้วยเนี่ย ลีกวนยูที่ตอนไว้ออกรากแล้ว ถ้าใครอยากได้บอกนะครับ เดี๋ยวส่งให้ พร้อมส่งนะครับ ลีกวนยูนะฮะ นั่นตัวนั้นก็ออกรากแล้ว แล้วก็เนี่ยแช่ไว้เยอะแยะเลยนะฮะ แช่น้ำไว้ให้เขาออกราก โห ลูกค้าสั่งมานะครับ ลดแลกแจกแถมกันเยอะเลยนะครับ ลดแลกแจกแถมให้เขานะฮะ ลูกค้า นี่พวงนี้สวยนะครับ นี่ แล้วก็นี่ ก็คือจะได้หมดเลยนะ นะครับ จะให้เลยพวกนี้ มันเยอะนะฮะ ดู ดู มันเจอแสงเจอฝนนี่แบบ อู้ย ลีกวนยูแบบเจริญเติบโตเลยนะฮะ เจริญเติบโตงอกงามเลยนะฮะ ลีกวนยู นี่ ฝรั่ง ฝรั่งด่าง ฝรั่งพุทรา แล้วก็นี่ ฝรั่งพุทรานะครับ ออกดอก ธรรมชาติของฝรั่งพุทราเนี่ย เขาก็จะออกดอกลูกดกอยู่แล้วดูทุกคน เดี๋ยวดูดอกเขา ดกอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ออกดอกลูกดกเลยนะฮะ นี่คือสวนในโซนหน้าๆนะครับ โซนข้างหน้า อืม ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ว่าจะสายๆว่าจะเดินไปอัปเดต ระดับน้ำแม่น้ำปิงนะฮะ เมื่อวานถ่ายไปให้ดู แต่วันนี้น้ำลดหรือยังนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เกรวิเลียนะครับ มาชมบรรยากาศสีเขียวสวยๆด้วยกันนะฮะ แล้วก็มาดูพันไม้พันธุ์พืชนะครับ บางทีหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ หรือว่าอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ ไก่ฟ้าพญาลอ ไก่ฟ้าพญาลอหรือว่ากระเช้าสีดาทุกคน ตอนนี้แบบกำลังโตมากนะครับ เขาเป็นไม้มงคลนะ เขาเป็นไม้มงคลที่ ใครเอาไปปลูกแล้วจะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ โดยเฉพาะถ้ามันออกดอกออกฝักนะ โอ้โห แสดงว่าคุณกำลังรุ่งเลยนะฮะ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ไก่ฟ้าพญาลอนะฮะ ถ้าใครมีเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้เห็นว่าผมอัพคลิปอะไรไปแล้วบ้างนะครับ มันเป็นครอบครัวสีเขียวด้วยกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืม ต้นนี้ก็สวยนะฮะ นี่ ว้าว สวัสดีครับ